ครับได้เวลาแปดนาฬิกา กว่าๆของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ หกสิบสี่ bye bye หลีเป๊ะครับ จากบันไดหยารีสอร์ทนะครับ น้ำทะเล น้ำทะเลใสปะการังแสนสวย ล่องน้ำจาบังที่ปะการังเจ็ดสีสวยมากครับ วันนี้ bye bye กันแล้วครับ เราจะกลับขึ้นไปทาง ฝั่งปากบาลานะครับ โดยสปีดโบ๊ท นี่คือเรือท่องเที่ยวที่จะนำนักท่องเที่ยวออกไปชม ดำน้ำดูปะการังนะครับ เตรียมพร้อม เรียงราย ผมว่าประมาณเกือบเป็นร้อยคันครับ แต่แต่ละวันก็ดำเนินการ ลงดำน้ำกัน อันนี้เราก็ ครบสมบูรณ์ครับ ที่ จะ bye bye หลีเป๊ะ bye bye หลีเป๊ะ ครับผมรอสปีดโบ๊ทออกเก้าตามที่นัดหมายกันไว้คือเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่เขาบอกว่าพร้อมแล้วเริ่มเช็คอินแล้ว พรรคพวก สวก็เริ่มเดินทางจากเข้าไปเช็คอินที่ ท่าเรือครับผม ตอนนี้ก็ลงมาอีกชุดหนึ่งพร้อม เช็คเอาท์เรียบร้อย สวยงาม bye bye บันไดหยา bye bye หลีเป๊ะครับ มุ่งสู่ปากบาลาสตูลแล้วกลับบ้านขนอมของเราครับ สำเร็จครับวันนี้โอเค นี่เรือท่องเที่ยวก็พร้อมแล้วครับแต่เราก็ไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเราวันนี้เราเดินทางกลับครับ ทรายก็ขาวเนียนมากพี่ชาทรายไม่ใช่เหมือนบ้านเรานะครับนะทรายละเอียดยิบเลยครับทรายขาวแล้วก็น้ำใสมากครับ ใสจน ใส ใสใส bye bye เจ